ต่อจากคลิปที่แล้วครับ จุ้ยสุรชัยวิถีบ้านนา พี่น้องเห็นว่า อลังการปานใดครับ นี่คือเต็มตาครับพี่น้องครับหนึ่งตาสองตา สาม สี่ตานี่ปกไว้กับแมน สี่ตา ห้าตานี่ครับหกตา เจ็ดถุงใหญ่ แปดครับ เก้ากระเป๋า ถุงย่างอีกโอ้ยพี่น้องโพดโพมะโม่มักแตงครับนี่คือฤดูการเก็บเห็ดขมอย่างเป็นทางการนะครับ สุดใหญ่ไพ่กระพริบลูกพี่ว่า หลายหลายพี่น้องเอ้ยจะแม่นเอาไปบ่หวาดบ่ไหวครับพี่น้องครับ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ พี่น้องทางไหนสิบ่ได้มาเก็บครับพี่น้อง โพดโพมาโมมาแต่งโพดโพมาโมมาแต่ง อลังการงานสร้างสุดใหญ่ไพ่กระพริบ จะได้จะโพดจะโพมักโม่มักแตงผุนหน้ารถกับบ่เว้น ข้างทางกับบ่เหลือ เงือเงือดคักเงือดแน่ครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ